สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube JP กรุ๊ป คือไตอีสานชัยภูมิหรือว่าบ่าวอิสานใต้ครับวันนี้เรามา พามาลื้อตัวนี้โอ้ยเช็ดหน้ากล้องก่อน นี่เราพามาลื้อตัวนี้ครับนี่ สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง เครื่องสี เราก็เลือกมาแล้วนี่พวกนี้จะเป็นแผง power นี่เลือกหมดแล้ว ดูสภาพ ขี้ฝุ่นทั้งนั้น เนี่ย เราก็จะลื้อออกทั้งหมดเลยนะครับ ทำไมถึงลื้อมันลุกครับ นี่เราจะลื้อแบบนี้ ให้มันได้แบบนี้ นี่เลยลื้อได้แบบนี้เลย อย่างนี้จะกองอย่างนี้ ในวันที่แดดลงครับแดดเปรี้ยงปัง อะไรก็จะถอดถอดเป็นนี่จะเป็นเครื่องแบบ ประมาณนี้ แล้วก็จะแยกชิ้นส่วนออกแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นอันไหนขายได้ก็ขาย อันไหนขายไม่ได้ก็ชั่งกิโลไปเรื่อย จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลื้อไปถอดไปนะครับ แล้วก็จะถอดออกให้เหลือแต่โครงเลย ครับ ถ้าใครอยากได้ ชิ้นไหนสนใจตัวไหนแบบไหนก็ กินกลางกันได้นะครับเครื่องใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันเก่าไป มันเก่าไปเราก็ ไม่เอา รุ่นใหม่ คุ้มกันไม่ซ่อม โอ้ยซ่อมไม่คุ้ม มันซ่อมแล้วมันบ่คุ้มพี่น้อง มันจะคุ้มได้ไงอะไร มันกี่บาทต่อกี่บาท พี่จะตายหา เห็นไหมออกมาแล้ว หนึ่งชิ้น ตัวนี้ก็เอาออก ตัดออกเลย นี่ ได้ไปแล้วหนึ่งแผง ตัวนี้ก็กอง ชั่งกิโลครับ ปัด ปัดฝุ่นหน่อย เก็บรวมๆกันไว้ เผื่อว่ามีใคร ต้องการ สนใจต้องการแล้วก็เก็บไว้ ไว้รวมยอดทีเดียว พอถึงเวลาแล้วก็เอาไปชั่งกิโลทีเดียวเลยครับ เพราะว่าถ้ามันน้อยๆไปมันก็ไม่คุ้มเนาะ ค่ารถค่าล่า เก็บได้ มีทุกรุ่นครับแผงเผิง ก็ไปลองเอาถูกๆใช้ได้ก็ จ่ายใช้ไม่ได้ก็คืน เอากลับมาชั่งกิโลเหมือนเดิม นะครับ นี่จะประมาณนี้ ก็จะถอดเหลือแต่ซาก งั้นก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวผมถอดก่อนสวัสดีครับ